ธรรมะธรรมจักรกึ่งพุทธกาลบทที่ สองร้อยหกสิบหก ในเช้าของวันที่ แปด มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อย หกสิบหก ณ สำนักสงฆ์พุทธโภคิน ข้าพระพุทธเจ้า ได้น้อมจิตขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไปดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา ถ้าหากว่า เรานี้ เป็นคนที่มีวิบากกรรมมาก มีสิ่งที่ลุมเล้า ครอบงำตัวของเรานั้นมาก ทำให้ชีวิตของเราเกิดปัญหาเจอความทุกข์ เราจะสามารถ ที่จะแก้ไขด้วยการที่ ทำคุณงามความดี ให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปหรือเปล่าเจ้าคะ เพราะบางทีก็รู้สึกว่า กรรมดีก็คือกรรมดี กรรมชั่วก็คือกรรมชั่ว ไม่อาจลบล้างกันได้ บางทีก็รู้สึกว่า ถึงแม้ว่าเราจะผิดพลาด ทำสิ่งไม่ดีมา แต่ถ้าหากว่าเราทำความดีต่อไป ก็สามารถแก้ไขได้ ให้เบาบางลงได้ และในช่วงนี้ ก็มีญาติธรรมมากมายที่เขาทั้งหลาย ต่างก็เป็นทุกข์ ด้วยกระแสแห่งวิบากกรรมเก่า ทำให้เขานั้น ไม่รู้หนทางไม่รู้จะทำยังไงต่อไป เข้ามาขอความช่วยเหลือ มาปฏิบัติธรรม เพื่อที่จะทำให้สิ่งใหม่ได้เกิดขึ้น ลูกจึงจะขอถึงพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟังและน้อมไปเผยแผ่ ให้จิตทั้งหลายได้รู้ได้ฟัง ได้ปฏิบัติตาม เพื่อเปลี่ยนแปลงแก้ไขเส้นทางชีวิต ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ เดชแล้วละพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ถ้าเอียงนั้น ลูกก็จงตั้งใจฟังให้ดีเถิดนะ พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย บุคคลผู้ที่หลงทางแล้ว แล้วก็ยังปล่อยให้ตนเองหลงทางต่อไปนั้น ย่อมไม่มีทางที่จะเดินไปสู่จุดมุ่งหมายได้ ย่อมจะต้องหลงทางอยู่เอียงนั้นจนกว่า จะหาทางกลับคืนสู่ เส้นทางที่ถูกต้องหรือเริ่มต้นเดินใหม่ โดยการที่จะต้องเดินกลับจาก ทางที่ตนเองไปนั้นกลับมาสู่จุดเริ่มต้น แล้วก็เริ่มไปใหม่เท่านั้น ลูกเอ๋ย บุคคลผู้ที่หลงทางแล้วและรู้ว่าตนหลงทางแล้ว เขานั้นจึงเริ่มต้นใหม่ ถึงแม้ว่าจะช้าหน่อยจะเสียเวลาหน่อย แต่การเริ่มต้นใหม่ของเขานั้น ย่อมนำพาเขาไปสู่เส้นทางใหม่ลูก ฉะนั้นการที่เรานี้มีวิบากกรรมมาก อุปสรรคปัญหามากความทุกข์มาก เรานี้เร่งรีบทำความดีและเริ่มทำความดี เว้นจากการทำสิ่งที่ไม่ดี ย่อมเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วลูก ในการแก้ไขวิบากกรรมชำระหนี้กรรม และเริ่มต้นชีวิตใหม่ ย่อมเป็นหนทางเดียวเท่านั้น ที่ทุกคนจะต้องทำอย่างนี้เพื่อที่จะได้ เอาตนออกจากทุกข์ ลูกเอ๋ย ลูกจงฟังธรรมทั้งเจ็ดประการดังต่อไปนี้ก่อนเถิด เมื่อลูกได้ฟังได้พิจารณาธรรมทั้งเจ็ดประการดังต่อไปนี้แล้ว ลูกก็คงพอจะเข้าใจถึงเหตุถึงผล ของการทำความดี ลบล้างวิบากกรรม ชดใช้วิบากกรรม ทำให้ผ่อนหนักเป็นเบาและเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ เพราะอะไรทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ทำในประการที่หนึ่ง ลูกจงพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่าการที่เราเคยทำผิดไปแล้ว แต่วันนี้เรากลับมาทำความดีนั้น ย่อมดีกว่าการที่เรา ปล่อยให้ตนเองยังคงจมอยู่กับการทำชั่วทำผิดทำบาปทั้งหลาย การทำความดีเพิ่มนั่นแหละลูก มันดีกว่าการที่ไปทำบาปเพิ่ม หรือการอยู่เฉยๆไม่แก้ไขไม่ทำอะไรเลย มันย่อมดีกว่าสองสิ่งนี้อยู่แล้วลูก เพราะการทำความดี จะทำให้จิตใจของเรานั้น เข้มแข็งจะทำให้จิตใจของเรานั้นมีภูมิคุ้มกันต้านทาน ต่ออำนาจแห่งกรรมเก่าที่ส่งผลมา จะทำให้เรามีสติมีปัญญาที่จะแก้ไขปัญหา อุปสรรคต่างๆที่กระทบเข้ามา ในขณะที่เราจ่ายหนี้กรรมเก่าไป เราก็จะจ่ายโดยไม่มีตัวตัดหล่อนไม่มีอะไรทน และไม่สานต่อกรรมใหม่ให้เกิดขึ้นอีก ซึ่งเป็นกรรมที่เป็นไปในทางที่ไม่ดี แต่เราจะยินดีที่จะชดใช้ ด้วยการมีสติตั้งมั่นทำให้เราไม่ทุกข์มาก ด้วยการมีสติตั้งมั่นมีปัญญารู้เท่ารู้ทัน ทำให้เรายินดีชดใช้ ด้วยการที่เราบำเพ็ญปฏิบัติหรือทำความดีมาก ทำให้มีบุคคลมากมายเข้าช่วยเหลือ มีเหตุมีปัจจัยเข้าช่วยเหลือ ทำให้เรารู้สึกไม่แสนสาหัสมากกับการใช้กรรมก้อนนั้น การที่เราทำความดีนั้น ย่อมทำให้เรานี้ มีสติมีปัญญาที่จะแก้ไขและข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นได้ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย เราทำความดีต่อไปนั่นแหละถูกต้องแล้วลูก ถึงแม้กรรมดีก็ส่วนหนึ่งกรรมชั่วก็ส่วนหนึ่งก็ตาม แต่กรรมดีนั้น ก็จะช่วยให้เรามีจิตใจที่เข้มแข็งมีสติมีปัญญา มีเหตุมีปัจจัยเข้าค้ำหนุน ในวันที่เราต้องชดใช้กรรมในด้านที่ไม่ดีเราก็ยังมีเครื่องช่วย ถึงแม้ไม่สามารถที่จะลบล้างวิบากกรรมนั้นได้ แต่เรานี้ก็มีภูมิคุ้มกัน เราจะใช้กรรมนั้นไปสักแต่ว่า แล้วจะทำให้ทุกอย่างไม่รุ่มร้อนมากกว่าเดิม จะทำให้ไม่ตัดรอนไม่ต้องทอน ในการที่เรานี้จะต้องไปสร้างกรรมเพิ่มหลังจากชดใช้วิบากกรรมนั้น เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย ฉะนั้นการทำความดีมากเพิ่มขึ้น และยิ่งมากเท่าไรได้ก็ยิ่งดี ย่อมดีกว่าการปล่อยให้ตนจมอยู่กับการทำผิดทำบาป ย่อมดีกว่าอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลย การที่เรานี้ทำความดีให้ดีมากยิ่งยิ่งขึ้นไป ย่อมดีและดีที่สุดละพระพุทธเจ้าน้อย ฉะนั้นอย่าออมแรงในการทำดีเลยลูก จงตั้งใจทำความดีและยิ่งทำได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี จงทำไปเถิดเพราะมีประโยชน์สูงสุด ที่จะช่วยให้ลูกออกจากความทุกข์ได้อยู่แล้วล่ะ ต่อไปทำในประการที่สอง ลูกทั้งหลายจงพิจารณาให้เห็นความเป็นจริงอย่างนี้เถิดว่าการกระทำของคนเรานั้น สำคัญกับเส้นทางชีวิตของเราอยู่เสมอและสำคัญมาก เพราะเส้นทางชีวิตของเราจะดำเนิน ตามกรรมที่เราทำกรรมเป็นตัวลิขิตชะตาชีวิต หากเราทำกรรมไม่ดีมาผิดพลาด ทำผิดทำบาปมา เรานี้ก็จงแก้ไข ให้มันดีขึ้นด้วยการเปลี่ยนแปลงการกระทำให้ดีขึ้น ชีวิตของเราย่อมจะดำเนินไปสู่ เส้นทางที่ดีขึ้นตามกรรมที่เราทำลูกเอ๋ย แต่ถ้าหากว่าเราทำผิดทำบาปมาแล้ว ยังปล่อยให้ตนทำผิดทำบาปต่อไปอีก เท่ากับว่าเรานี้ก็จะจมอยู่อย่างนั้นหาทางออกไม่ได้ หาที่สิ้นสุดไม่ได้ ถ้าหากว่าเรานี้ ไม่ทำอะไรที่จะแก้ไขมันเลยเราก็จะจมอยู่ใต้อำนาจ แห่งความทุกข์ คือผลอันเกิดจากบาปนั้น แล้วก็จะทำให้เราจมอยู่อย่างนั้นเช่นนั้นตลอดไป เราจะไม่มีวันที่จะมีความสุขได้ ฉะนั้นลูกทั้งหลายเอ๋ย การแก้ไขวิบากกรรมเก่ามันแก้ไขไม่ได้ลูก แต่การที่เรานี้จะเรียนรู้ศึกษาในการทำความดี เพื่อทำความดี เริ่มต้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ย่อมจะเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่จะช่วยและนำทางเรา ไปสู่หนทางที่ดีทิศทางที่ดีให้ได้เป็นแน่แท้ ฉะนั้นลูกเอ๋ย จงตั้งใจศึกษาในการทำความดีให้เข้าใจ และจงตั้งใจทำความดีตลอดไปเถิดลูก อย่ากลับไปทำในสิ่งที่ไม่ดีเลย และจงอย่าอยู่เฉยๆโดยไม่ทำอะไรไม่แก้ไขอะไรลูก นั่นเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะทำให้ลูก จมอยู่กับความทุกข์ ต่อไปทำในประการที่สาม ลูกจงพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้เถิดว่าการช่วยเหลือตนเอง ที่ดีที่สุด การนำพาตนเอง ให้ออกจากทุกข์ให้ได้ ก็คือการที่ตนนั้นจะต้อง เปลี่ยนแปลงตนเองให้เป็นไปในทางที่ดีเท่านั้น ไม่มีหนทางอื่นใดไม่มีวิธีใดที่จะทำให้ ตนได้ดีนอกจากตนเปลี่ยนแปลงแก้ไขตนเอง ให้คิดดีทำดีพูดดี ให้ทำในสิ่งที่ดีในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่มีอะไรที่จะ ทำให้ตนนั้นดีขึ้นได้หรอกลูก ถ้าตนไม่เปลี่ยนแปลงไม่แก้ไขตน ฉะนั้นการที่ถ้าหากว่าบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง เริ่มต้นหันเข้าสู่การทำความดี และทำคุณงามความดีเหล่านั้นให้ก่อเกิดขึ้น บุคคลผู้นั้น ย่อมจะได้รับสิ่งที่ดีในชีวิตเป็นแน่แท้ ลูกทั้งหลายจงตั้งใจทำดี สู้กับวิบากกรรมสู้กับอำนาจ แห่งกิเลสตัณหาแห่งความทุกข์ทั้งหลายเถิดลูก ความดีเท่านั้นที่จะชนะทุกอย่าง ความดีเท่านั้นที่จะนำพาลูก ให้พ้นจากความทุกข์ ต่อไปทำในประการที่สี่ ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่าการที่ลูกนั้น ได้รับการช่วยเหลือจากผู้อื่นนั้น จะดีแค่ไหนก็ตาม แต่ก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย ถ้าหากว่าลูกนั้นไม่เปลี่ยนแปลงแก้ไขตนเอง แม้แต่เราตถาคต เกิดขึ้นแล้วในโลก สอนสั่งธรรมประกาศธรรม แต่บุคคลผู้ที่เขานั้น ไม่รู้ไม่เห็นไม่เข้าใจตาม เขานั้นก็ยังคงจมอยู่ กับความทุกข์และทำผิดทำบาปต่อไป บุคคลทั้งหลาย ที่ได้พบกับเราตถาคต ได้รับการช่วยเหลือด้วยการชี้ทางบอกทาง และพวกเขาน้อมไปปรับปรุงแก้ไข ปรับเปลี่ยนตนเอง เขานั้นย่อมได้รับ สิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับชีวิตของเขา ด้วยการที่เขานั้นเปลี่ยนแปลงตนเอง ฉะนั้นลูกทั้งหลายเอ๋ย การช่วยเหลือตนเองที่ดีที่สุดคือการเปลี่ยนแปลงตน ไม่มีใครในโลกธาตุ แม้แต่เราตถาคตผู้อยู่นอกวัฏสงสารแล้ว เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เป็นผู้รู้ตื่นรู้แจ้ง ในโลกในวัฏสงสาร ก็ยังช่วยเหลือลูกทั้งหลายไม่ได้ หากว่าลูกทั้งหลายนั้น ไม่เปลี่ยนแปลงตนเองไม่ช่วยเหลือตนเองด้วยการ แก้ไขตน แล้วก็ทำในสิ่งที่ดีให้ก่อเกิดขึ้นในตน ลูกเอ๋ย โลกใบนี้ย่อมมีทั้งด้านดีด้านชั่ว ถ้าหากว่าลูกนั้น เลือกทำกรรมที่ไม่ดี ลูกก็ต้องจมอยู่กับสิ่งที่ไม่ดี ถ้าหากว่าลูกนั้น เลือกทำในสิ่งที่ดีลูกก็ต้อง ได้รับในสิ่งที่ดีลูก ขึ้นอยู่กับว่าลูกจะเลือกเอา สิ่งใดมาป้ายใส่ตัวเองเท่านั้นล่ะ และการทำผิดบาปในอดีต ก็ส่งผลทำให้ทุกข์ถึงเพียงนี้ การไม่รู้ วิธีที่จะทำความดี ก็ทำให้ตนจมอยู่กับความทุกข์ถึงเพียงนี้ การที่ทำความดีย่อมจะเป็นทางออกที่ดี แก่ลูกทั้งหลาย เพราะความดีจะเข้าสู่ชีวิต เข้าสู่ตน สิ่งที่ไม่ดีจะเบาบางจางลงไปเพราะเราไม่สร้างเพิ่มขึ้น แล้วความดีของเรา ก็จะเจริญเติบโตงอกงาม ให้เราได้รับผลในที่สุด เช่นนี้ละลูกทั้งหลายเอ๋ย ต่อไปทำในประการที่ห้า ลูกนั้นจงพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้เถิดว่า การที่มีครูบาอาจารย์ ผู้ที่สามารถ ที่จะชี้ทางบอกทางแก่ลูกทั้งหลาย ให้ลูกทั้งหลายได้รู้ได้เข้าใจตามความเป็นจริง การที่มีพลังจาก พลังพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมี มาคอยคลุมคอยช่วยเหลือ คอยแก้ไขกระแสทุกข์ให้ลูก ในวันนี้ ก็เพื่อให้ลูกนั้นได้ตั้งหลักให้ดี เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ การที่สามารถ มีหลักสูตรค้นหาตัวตนหลักสูตรเร่งรัด การที่มี การเคลียร์กระแสกรรม บล็อกกระแสกรรมจากหลวงแม่กฤชพรผู้เป็นครูบาอาจารย์ คอยบล็อกกระแสกรรมให้ ก็เพื่อให้ลูกได้ตั้งหลักก่อน ได้คุยกับเจ้ากรรมนายเวรให้ ให้เขาเว้นโทษเว้นการก่อกวนลูก ให้ลูกนั้นได้ตั้งหลักให้ได้ ก็เพื่อให้ลูกจะได้ตั้งหลักได้และไปต่อ ในทางที่ดีเท่านั้น ถ้าหากว่าลูกทั้งหลาย ได้เข้าสู่หลักสูตรค้นหาตัวตน ได้รับการเคลียร์กระแสกรรม ได้รับการช่วยเหลือ ให้ได้ชำระล้างจิตของตนด้วยพระคาถาพุทธจิตตะแล้ว แต่ลูกนั้นกลับไป ยังคงกระทำในสิ่งเดิมๆและไม่แก้ไขตนเองใหม่ ไม่คิดใหม่ทำใหม่ ชีวิตของลูกก็จะกลับไปอยู่ในจุดเดิม ฉะนั้นลูกทั้งหลายเอ๋ย การได้รับการช่วยเหลือจากผู้อื่น เพียงเพื่อให้เราตั้งหลักได้ แต่ไม่ได้จะทำให้เรานี้ ได้ดีเช่นนี้อย่างนี้ตลอดไป ไม่ว่าเราจะทำผิดทำบาปก็ตาม ฉะนั้นการได้รับความช่วยเหลือ จงอย่าหลงอย่าเลิงในการได้รับความช่วยเหลือ จงมีสติรู้ตัวอยู่เสมอ จงตั้งหลักให้ดี เมื่อตั้งหลักดีแล้ว ก็เริ่มต้นทำใหม่ เพื่อที่ชีวิตจะได้ไปสู่เส้นทางแห่งความดีเถิดลูก ต่อไปทำในประการที่หก ลูกนั้นจงอาศัยโอกาสที่ดีนี้ ไปต่อยอดคุณงามความดี ด้วยการทำความดีต่อไป วันนี้ลูกได้รับโอกาส ในการบล็อกกรรมในการชำระจิตของตน ให้บริสุทธิ์ให้เริ่มต้นใหม่แล้ว ลูกจงใช้โอกาสนี้ ต่อยอดการทำความดีให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไป วิบากกรรมเจ้ากรรมนายเวรยังตามไม่ทันหรอกลูก ในปีนี้ ลูกจงเริ่มต้นใหม่เถิด แล้วต่อไปความดีของลูก จะนำพาลูกเดินทางไปไกลแล้ว วิบากกรรมก็จะตามไม่ทัน จงเร่งทำความดีต่อไป จนความดีของเรามากแล้ว วิบากกรรมถึงแม้ว่าจะส่งผลมา เขาก็จะค่อยๆส่งผลมาทีละอย่าง ให้เราได้รู้ได้เห็นตามความเป็นจริงและชดใช้ไปเยี่ยงผู้รู้ตื่น เราก็จะไม่ทุกข์ลูก ฉะนั้นได้รับโอกาสที่ดีแล้ว จงนำโอกาสนี้ไปต่อยอดความดีให้กับตน ให้ดีและดียิ่งยิ่งขึ้นไป เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ต่อไปทำในประการที่เจ็ด ลูกทั้งหลายเอ่ย คนดีเท่านั้นละลูก ที่จะได้ดี ไม่มีคนชั่วที่ไหนหรอกลูกที่จะได้ดี การทำความดีเท่านั้นละลูก สิ่งที่ดีจึงเข้าสู่ชีวิต ความดีเท่านั้นละลูก ที่จะชนะทุกสรรพสิ่ง และจงทำความดีที่ถูกต้อง คือการทำดีอยู่ในกรอบแห่งศีลธรรมสมาธิและปัญญา คือการทำความดีอยู่บนทางสายกลาง คือการทำความดีเพื่อลดละกิเลสตัณหา ทำความดีเพื่อมุ่งสู่พระนิพพาน ทำความดีเพื่อที่ จะได้ไม่ทำกรรมชั่ว ทำกรรมดีให้เติมเต็มในพื้นที่ เพื่อที่จะคลายความดีเหล่านั้น และไปสู่พระนิพพาน ลูกนั้นจะได้เป็นสุข ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงอดทนอดกลั้น ต่อการชดใช้วิบากกรรม จงอดทนอดกลั้น ต่อการไม่ทำผิดไม่ทำชั่วเพิ่มขึ้น จงอดทนอดกลั้น ต่อการทำความดีให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วจงทำความดีเพื่อละ ความลุ่มหลงทั้งปวงรวมถึงการหลงในการทำดีด้วย เพื่อไปสู่พระนิพพานเถิด แล้วจิตของลูกก็จะพ้นทุกข์ อย่างถาวรแท้จริง เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย เมื่อลูกได้ฟังธรรมทั้งเจ็ดประการนี้แล้ว ลูกก็คงพอจะเข้าใจแล้วสินะ ว่าการที่เรานี้มีวิบากกรรมมามาก มีความทุกข์มาก อุปสรรคปัญหาในชีวิตมาก เรานี้ทำความดีให้มากๆ ก็ยิ่งดีและดีอย่างไร จะสามารถทำให้วิบากกรรมเบาบางลงได้ เพราะอะไร ลูกก็พอจะเข้าใจบ้างแล้วนะ ทีนี้เมื่อลูกเข้าใจตามเหตุตามผลแล้ว ลูกก็จงตั้งใจทำความดีไปเถิดลูก อย่าเผลอไปตามคำพูด ที่พูดไปตามความไม่รู้ตามความเป็นจริงว่า วิบากกรรมแก้ไขไม่ได้ พูดไปตามการไม่รู้ตามความเป็นจริงว่า ทำดีทำชั่ว ก็ไม่ได้ดีหรอก อยากทำอะไรก็ทำไป เพราะความเชื่อและความเห็นเหล่านี้ไม่ถูกต้องลูก และไม่ได้เป็นเครื่องช่วยอะไรลูก นอกจากการหลอกล่อให้ลูกนั้น จมอยู่กับความทุกข์เท่านั้น ฉะนั้นจงทำดีเถิดลูกเอ๋ย ก็เพราะว่าเราทำไม่ดีนั่นละวันนี้เราจึงทุกข์ขนาดนี้ จงทำดีเถิด ชีวิตจะได้ดีขึ้น แล้วจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปจนกว่า จะหายทุกข์อย่างแท้จริง พอจะเข้าใจเช่นนี้แล้วสินะ พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ ลูกเมื่อได้สดับฟังธรรมนี้แล้ว ก็พอจะเข้าใจแล้ว พระพุทธเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อนนะเจ้าค่ะ เอาไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ